วันนี้เรามาเก็บของเพื่อเอาไปเก็บไว้ที่ของที่บ้านพักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กลัวมันจะหาย
ใช่ครับเพราะว่ามันหยุดเป็นเดือนเนาะต้องเอากลับบ้านครับ
ทีนี้เห็นบ้านเราคุยกันกังวลใจเรื่องมาตรการดูแล ค่าชดเชย
คงไม่ได้
ทำไมถึงคิดว่าไม่ได้คะ
<laughs> ประกันสังคมไม่มีครับ มีแต่ประกันชีวิต
อยากให้เขาดูแลเราตรงนี้ไงบ้างเราไม่มีสิทธิประกันสังคมอยากให้เขาดูแลไงบ้างนะ
ก็อยากให้ช่วยครับ พอหยุดเดือนหนึ่งก็รายได้ก็ไม่มีภาระเยอะเลย
พูดง่ายๆเราคุยกันไปได้ 50% เลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
น้ำตาตกกันเลยเนาะ
ครับมันกระทันหันไงครับ <laughs> ทุกคนมีภาระหมด
แต่นี่คือเก็บของเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่หอพักต่อไป
ใช่ครับเพราะว่า
ไม่ได้กลับบ้านเราที่อุดร
ไม่ได้กลับครับ เพราะว่าพวกผมตรวจโรคผ่านทุกคนไง
คนงานก่อสร้างกลุ่มนี้ยังตำหนิประกาศที่รัฐบาลมีคำสั่งออกมานะคะบอกว่ากระทันหันเกินไปพวกเขาตั้งรับไม่ทันเตรียมตัวค่ะเพราะว่าทุกคนก็มีภาระทั้งนั้นแล้วก็กลับบ้านไม่ได้จึงต้องคิดหาทางที่จะอยู่ในแคมป์ต่อไปนะคะ